ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เรามีเรื่องราวสุขภาพดีๆมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะซีดในผู้ใหญ่ เราจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ ก็คือคุณหมอดอนศรศิลป์ค่ะ นายแพทย์ชำนาญการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้คุณหมอพูดคำว่าภาวะซีดหลายคนบอกว่าซีดเนี่ยก็คือเป็นคำเดียวกันไหมกับโลหิตจาง จริงๆแล้วเรื่องของภาวะกับโรคนี้มันอันเดียวกันไหมคะคุณหมอ
ก็คล้ายๆกันครับก็คือภาวะซีดหรือเรียกว่าโลหิตจางนะครับ
อืม
เกิดจากภาวะที่มีจำนวนเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติ
ค่ะ อ
นะครับ พอืมีมีเม็ดเลือดแดงน้อยเนี่ยเม็ดเลือดแดงมีหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
ม ค่ะ
พอออกซิเจนถูกขนส่งไม่ได้เนี่ยก็อาจจะนำไปสู่เรื่องอาการตามมา เช่น คนที่มีโลหิตจางก็อาจจะทำให้เกิดมีภาวะเหนื่อยง่ายนะครับ รู้สึกอ่อนเพลียซีดทำอะไรก็รู้สึกไม่ไม่เหนื่อยมากๆนะฮะแล้วก็รวมถึงในบางรายอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนนะครับ
อืม ค่ะ
เช่นอาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจวายได้น้ำท่วมปอดได้ก็คือเป็นภาวะที่ต้องต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็สามารถเจอได้เรื่อยๆครับ
โอ้โฮ
เรื่องนี้ครับ
ค่ะ คุณหมอพูดมาแบบนี้แล้วคุณผู้ชมฟังตกใจอาจจะสะดุ้งเลยก็ได้นะคะคำว่าภาวะซีดคือมันจะบอกไหมคะคุณหมอมันจะมีสัญญาณเตือนอย่างคุณหมอบอกอาการก็จริงแต่คำว่าซีดคือจริงๆเรามองด้วยสายตาตาเปล่าอย่างนี้มองคุณหมอโอ้คุณหมออาการเหลืองๆแบบนี้คือซีดอย่างนี้คือมันมันใช่ไหมคะคุณหมอ
<laughs> ครับ ครับ อ่าคือจากประวัติครับ อันที่หนึ่งคือจากประวัติที่เราคุยกันจากการตรวจร่างกายสามารถบอกได้นะครับแต่ถ้าหากว่าตัวซีดเซียวอย่างเงี้ยฮะคือต้องซีดจริงๆ
อ๋อ ค่ะ อืม
คือเม็ดเลือดแดงต้องน้อยจริงๆ แต่โดยปกติแล้วถ้าหากว่าซีดเล็กน้อยก็อาจจะตรวจร่างกายไม่พบนะครับ
อืม ค่ะ
ก็วิธีตรวจร่างกายอาจจะพบเรื่องมีเยื่อบุตาอาจจะมีภาวะซีด รวมถึงร่างกายตรวจร่างกายซีด
อืม
แต่ก็ต้องมีการ confirm ยืนยันด้วยการตรวจเลือดครับ วิธีการตรวจเลือดคือการตรวจวัดเรื่องฮีโมโกลบินภาษาภาษาหมอเนาะ
ค่ะ
โดยค่าระดับฮีโมโกลบินก็แตกต่างกันไปตามอายุเพศ
ค่ะ อ
เชื้อืชาติ
ม
หรือ condition ต่างๆ
ค่ะ
เช่นอย่างเกณฑ์ในการตัดนะครับ อย่างผู้ชายถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือตัดที่ สิบสาม มิลลิกรัมเดซิลิตร อย่างผู้หญิงก็คือ
อืม
สิบสอง แต่อย่างคนท้องเนี่ยฮะ คนท้องก็เนื่องจากร่างกายปกติเขาจะมีภาวะโลหิตจางโดยกลไกของร่างกายอยู่แล้ว ก็อาจจะทำให้ตรวจเจออาจจะเหลือ
ค่ะ
สิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้าหากมีค่าต่ำกว่า
อืม
สิบสาม ในผู้ชาย สิบสอง ในผู้หญิง
ค่ะ
ก็แปลว่ามีภาวะซีด
อื
ครับผม
มค่ะฟังจากที่คุณหมอพูดก็คือเรื่องของอ่าโลหิตจางหรือภาวะซีดมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
อ๋อสาเหตุมีหลายสาเหตุมากนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้แปลว่าทุกสาเหตุเนี่ยจะรักษาด้วยวิธีการกินเหล็ก
อ้าวเหรอคะ
เพราะว่าบางทีเราเราตรวจคนไข้เนาะเราเจอคนไข้มาขอหมอคุณหมอขอขอยาธาตุเหล็กหน่อยนะครับ
ค่ะ
หรือบางทีก็ไปซื้อยาธาตุเหล็กยาธาตุเหล็กเอง
อ้อ มาเสริมเอง
แต่เราต้องต้องระมัดระวังนะครับเนาะโดยสาเหตุที่เจอบ่อยอันดับหนึ่งก็มีคนใกล้ตัวคนคนคนในครอบครัวก็เจอเหมือนกันนะฮะคือเรื่องเลือดออกครับ
อ๋
ถ้าเลือดออกแม้ว่าจะเป็นการเลือดออกที่เป็นฉับพลัน
อืม
หรือเลือดออกที่เป็นเลือดออกเรื้อรัง
ค่ะ
ก็นำมาสู่ภาวะซีดได้
คุณหมอยกตัวอย่างได้ไหมคะทั้งสองอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นได้ครับอย่างอย่างคนในครอบครัวหมอนะครับตัวอย่างก็คือตอนแรกก็มีอาการเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียตอนแรกคิดว่าโอ้จะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะเพราะว่าอาการเหนื่อยก็
ค่ะ อืม อา มัน
โรคหัวใจก็เป็นหนึ่งในในในที่สามารถบอกเป็นภาวะเหนื่อยได้นะครับแต่ก็คือสรุปก็คือเขามีเรื่องริดสีดวง
ค่ะ อ
พอริดสีดืวงบางคนปล่อยไว้ครับบางทีก็คิดว่าแค่เหน็บยา
ม ค่ะ อา
กินยาก็คงจะไม่เป็นไรเลือดออกวันวันละเล็กวันละน้อยแต่พอมันออกเรื้อรังเรื่อยๆครับ
อืม ค่ะ
ก็ตรวจเลือดเจอเหลือความเข้มข้นเลือดเหลือแค่แปด
โอ
ฮีโมโกลบินเห้ลือแค่แปดจากเดิมที่ควรจะสิบสาม สิบสี่ใช่ไหมครับ
ต่ำมาก
ก็น่าต่ำมากทำให้เกิดภาวะซีดขึ้นมาได้อันนี้คือเป็นภาวะที่ต้องระมัดระวังนะครับรวมถึงอาจจะเกิดจากเลือดออกจากทางเดินทางเดินอาหารเช่นบางคนมีแผลในกระเพาะแล้วก็ถ่ายดำก็อาจจะนำมาสู่ภาวะซีดหรือบางรายอาจจะมีเรื่องประจำเดือนที่ผิดปกติครับ
อื ม อา อา ค่ะ อืม ค่ะ
เช่นประจำเดือนมากออกออกมากผิดปกติอาจจะเกิดจากมีมดลูกที่ผิดปกติก็นำมาสู่ภาวะซีดได้ทั้งแต่ถ้าเป็นฉับพลันก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือที่ต้องเสียเลือดทันทีก็จะเกิดภาวะซีดได้อีกอันหนึ่งก็คือทาลัสซีเมียลืมไปเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อๆคุณหมอใช่ๆคือพอได้ยินเรื่องของธาลัสซีเมียตั้งแต่ก่อนที่เราอย่างคุณแม่ตั้งครรภ์ก็ต้องมีการตรวจหาธาลัสซี่เมียทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าลูกจะเสี่ยงเป็นธาลัสซีเมียหรือเปล่าว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงอันนี้มีความสำคัญด้วยนะคุณหมอ
ทาลัสซีเมีย ใช ใช่ครับ ครับ ครับ ความสำคัญเพราะว่าโรคทาลัสซีเมียครับก็คือเป็นโรคหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะซีด
อืม
ได้ ในรายที่เป็นพาหะก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าในรายที่เป็นทาลัสซีเมียที่เป็นระดับรุนแรงเนี่ยก็คือต้อง
ค่ะ
ต้องให้เลือดนะครับแล้วก็นำมาสู่
อืม
บางคนก็เจอเคสมิเสียชีวิตได้นะครับถ้ารักษาไม่เหมาะสมในในเด็กแต่ภาวะซีดนะครับที่เกิดจากทาลัสซีเมียครับการรักษาก็คือต้องดูเป็นเคสเคสไปเนาะแล้วก็เคสทาลัสซีเมียแหละครับเป็นเคสที่ต้องระวังเรื่องเหล็กเกิน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
คือไม่ใช่ว่าคนเป็นทาลัสซีเมียบอกว่าซีดปุ๊บไปซื้อยาธาตุเหล็กทานเพราะว่า
อาจอาจจะอัดๆเข้าไป
อาจจะอาจจะอาจทำให้เกิดภาวะเหล็กเกินเพราะว่าโดยเฉพาะในเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มได้รับเลือดยิ่งเขาได้รับเลือดมาอยู่แล้วจากการที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเขาซีดต้องได้รับเลือดใช่ไหมครับไปกินธาตุเหล็กอีกเหล็กเกินพอเหล็กเกินก็อาจจะเกิดเหล็กสะสมนำมาสู่อาการผลเสียตามมาเช่นคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวหรืออาจจะทำให้สู่การเสียชีวิตได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื มพูดถึงเรื่องของภาวะที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณหมอเรื่องของการดูแลสุขภาพอยากให้คุณหมอเน้นย้ำหน่อยบางคนบอกว่าอ้าวคุณหมอไม่ให้ซื้อยามาทานเองแล้วการที่เราจะทำยังไงให้เราไม่เป็นภาวะซีดเรื่องของการทานอาหารได้ไหมการดูแลตัวเองยังไงเคล็ดลับจากคุณหมอเชิญเลยค่ะ
อยากครับ เคล็ดลับก็คือ อันนี้หนึ่งฮะเรื่องอาหารสำคัญมากเกี่ยวกับภาวะซีดเนาะก็คือจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับทานแล้วก็ทานเนื้อสัตว์นะฮะเนาะเนื้อสัตว์นี่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเป็นส่วนประกอบของธาตุธาตุเหล็กเองหรือวิตามินเองนะครับก็ต้องทานให้เพียงพอเนาะรวมถึงแต่หากมันทานยากมากอาจจะต้องบดสมมติผู้สูงอายุฟันอาจจะสบไม่ดีอาจจะต้องย่อยให้ชิ้นมีขนาดเล็กลงแต่ไม่ใช่ว่าเลี่ยงไปเลยไม่ทานไปเลยนะครับอันนี้ก็มีความสำคัญสองก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีการตรวจสุขภาพตามวัยอันนี้ก็สำคัญเนาะการตรวจสุขภาพอย่างที่คือตรวจก็คือเรื่องการตรวจภาษาอังกฤษเรียกว่า ซี บี ซี ก็คือการตรวจเรื่องดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแดง
ค่ะ อืม
นะครับหรือเม็ดเลือดอื่นๆเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดถ้ามีการตรวจสม่ำเสมอนะครับตามตามเกณฑ์อายุของวัยเนี่ยก็ทำให้เราสามารถตรวจเจอแม้ว่าอาจจะซีดเล็กน้อยอาจจะไม่ได้มีอาการมากแต่ถ้าเราตรวจเจอเราก็จะได้ทำการรักษาอย่างตรงจุดแล้วก็
ค่ะ อืม
สำหรับการซื้อวิตามินเสริม
ค่ะ
ธาตุเหล็กเสริมอันนี้หมอคิดว่าต้องมาปรึกษาแล้วก็ดูตามความเสี่ยงของเราก่อนเช่นถ้าคุณหมอเขาตรวจเจอว่าเรามีภาวะซีดและซีดที่เกิดจากการขาดธาตุเหล็กจริง
อืม
นะครับก็อาจจะโอเคอาจจะกินวิตามินเสริมโดยแพทย์อาจจะสั่งจ่ายวิตามินแล้วก็สั่งจ่ายโฟเลตหรือเป็นที่เป็นยาธาตุเหล็กโดยการสั่งจ่ายเขาก็ต้องดูตามขนาดหรือความซีดอีกเนาะว่าจะจ่ายมากจ่ายน้อยเท่าใดแต่ไม่ควรที่จะไปซื้อเองกินวันนี้กินสองเม็ดวันนี้กินสามเม็ดอันนี้ก็ไม่เหมาะสมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ บางทีก็คือผลิตภัณฑ์บางอย่างโฆษณาเกินจริงด้วยนะคะที่คุณหมอเล่ามาคือมีความสำคัญมากๆ
ใช่ครับผม
เพราะว่าบางทีการที่เราจะสร้างครอบครัว อย่างบางคนซีดหรือมีภาวะอะไรอื่นๆ การที่เราตรวจ ล่วงหน้าเราก็จะได้รู้ว่าร่างกายเราเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้คุณหมออยากฝากอะไรทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องของภาวะซีดในผู้ใหญ่เชิญเลยค่ะ
ครับก็สำหรับเรื่องภาวะซีดนะครับเป็นภาวะที่อยู่ใกล้ตัวเนาะแล้วโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับก็ คิดว่าหนึ่งเราต้องสังเกตอาการตัวเองเนาะเช่นเรามีอาการเหนื่อยเพลียอ่อนเพลียก็อาจจะ ภาวะซีดอาจจะเป็นหนึ่งอาการนะครับแล้วอาจจะต้องมาทำการตรวจเลือดเพื่อรักษาอย่างตรงจุดแล้วก็ ระวังเรื่องเลือดออกครับเพราะว่าผมว่าเจอบ่อยเนาะเรื่องเลือดออกเรื้อรังเช่นมีเลือดออกในกระเพาะนะครับหรือมีภาวะริดสีดวงอย่างเงี้ยฮะก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะซีดได้แล้วเราก็ต้องรักษาให้ตรงจุดเนาะไม่ใช่เพียงแค่ว่ากินยาธาตุเหล็กเราจะรักษาได้แต่ต้องรักษาให้ตรงจุดครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอดอนมากๆเลย
ครับ
เชื่อว่าสิ่งที่คุณหมอดอนเล่าวันนี้หลายคนบอกว่าเอ้าเหรอ อาจจะมีคำนี้ เพราะว่าหลายคนไม่เคยคิดว่าพฤติกรรมที่เป็นอยู่อาจจะนำไปสู่ภาวะซีดได้ในอนาคต
ครับ
รวมถึงพฤติกรรมที่เคยทำก่อนหน้านี้ในการที่เข้าใจผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของการทานยาธาตุเหล็กนั่นเองนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอดอนมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง